เมื่อฝันของผมคือการไม่ต้องทำงานและเป็นพ่อบ้าน กลับต้องมาดูแลไอดอลที่ดังที่สุดในประเทศ ตอนที่ 1 ไอดอลที่หิวโหย สภาพห้องของผม เด็กม.ปลายธรรมดาธรรมดาที่เป็นห้องปกติทั่วไป ในวันนี้กลับมีเด็กผู้หญิงมาเยือน แต่เธอไม่ใช่เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา เสร็จแล้วครับ หอมจัง จะทานแล้วนะคะ โอ้ อร่อยวิญญาณแทบออกจากร่าง เธอคือเรโอโตซากิ ไอดอลที่ดังที่สุดในญี่ปุ่น จากวงมิลเฟสตาร์ ผมกับเธอได้เจอกันยังไงนั้น คงต้องย้อนกลับไปเล่าซะหน่อย เช้าวันหนึ่ง โรงเรียนมัธยมเฮเซ ในโรงเรียนที่ผมศึกษาอยู่นั้น มีไอดอลอยู่ด้วย แถมเรายังอยู่ห้องเดียวกันอีก ลินทาโร่ชิโดะม.5 ต่อไปหน้าที่ 69 คุณโอโตซากิ ค่ะ ชื่อของเธอคือเรโอโตซากิ ผมทองยาวสลวยสวย เพราะเธอเป็นลูกครึ่ง รูปร่างการแต่งตัวดูงดงามกว่านักเรียนปกติ หน้าตาและเสียงดังนางฟ้า คงไม่แปลกถ้านักเรียนทั้งโรงเรียนจะเป็นแฟนคลับของเธอ เอ้าจบแล้วเหรอ โทษทีครัวมัวแต่ฟัง HCG TV อยู่ เอาไปว่าให้ผ่านแล้วกัน ขอบคุณค่ะ ส่วนตัวผมไม่ได้สนใจคนดังอะไร นี่คือมุมมองจากคนปกติทั่วไป คุณโอโตซากิ ฉันได้ดูเพลงใหม่ทรงอย่างแบดแล้วนะคะ เพราะมากเลย ขอบคุณค่ะ ผมขอลายเซ็นได้ไหมครับ จะเอาไปบูชา3เวลาหลังอาหาร สิ่งที่ต่างจากตอนแสดงนั่นคือ ตัวจริงของเธอเป็นคนที่นิ่งและสุขุมมาก แม้จะมีคนรายล้อมเธอขนาดไหนทำให้เดายากว่าตัวเธอกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ คุณโอโตซากิก็ยังเป็นที่นิยมเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะฮะ เพลงของเธอก็ดังไม่แพ้กัน ดูยอดวิวสิ คนละเรื่องกับ HCG TV เลย แถมคอมเมนต์ชาวต่างชาติก็เริ่มเยอะขึ้นนะ เอ๊ะ งั้นเราไปลองคุยกับเธอมั่งดีไหม นี่คือเพื่อนสนิทของผม ยูกิโอะ อินาบะ หลายคนชอบเข้าใจผิดว่าเขาเป็นผู้หญิงบ่อยๆ แต่ที่จริงเขาเป็นผู้ชาย มั้งนะ วันนี้มีงานพิเศษหรือเปล่าลินทาโร่ มีน่ะ เป็นงานชั่วคราว แถมได้เยอะกว่าปกติด้วย ไหนบอกความฝันคือไม่ต้องทำงานไง ดูยุ่งจังเลยนะ ก็ช่วงนี้อาจารย์เธอกำลังดังน่ะ อาจารย์ยูเกสึ อิชิโกะ นักวาดมังงะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของลินทาโร่ ตอนนี้อาจารย์และผู้ช่วยอ่ะ งานล้นมือเลย ฉันก็เลยต้องเข้าไปช่วย ถึงตอนนี้ฉันต้องทำงานหาตังค์ แต่ความฝันฉันยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ในอนาคตฉันจะต้องหาผู้หญิงที่ทำงานเลี้ยงฉัน ฉันจะกลายเป็นพ่อบ้านใจกล้าให้ได้ มันเป็นจุดมุ่งหมายของเรามาตลอด ใครจะอยากทำงานทั้งชีวิตกัน ดูมุ่งมั่นจังเลยนะลินทาโร่ แต่ก่อนอื่นหาแฟนให้ได้ก่อนดีเปล่า เอาล่ะนักเรียนเปิดหน้า69นะ เนื้ออะไรกินแล้วปลอดภัยที่สุดสมชายตอบสิ เนื้อหอยครับเพราะมันมีอย.ไปยืนหน้าฉัน จะดูกี่ทีกี่ทีก็สวย ไอดอลงั้นเหรอ อยากรู้จังว่าเธอจะเจอความกังวลหรือความยากลำบากแบบพวกเราไหมนะยังไงก็สู้ๆแล้วกันเราเอาใจช่วย เหนื่อยหน่อยนะครับอาจารย์ยูซุกิ ผมเอาคาราบาวแดงมาฝาก ขอบคุณมากเลยนะลินทาโร่เธอนี่เป็นคนเอาใจใส่ดีจริงๆอาจารย์ครับนี่ได้หลับหรือยัง อดนอนแค่2 คืนเองจิ๊บจิ๊บ จิ๊บที่หน้านะครับไปนอนซะ งั้นผมลุยงานต่อเลยแล้วกัน เป็นต้นฉบับที่สวยงามมากมิน่าล่ะอาจารย์ถึงไม่อยากให้ใช้คอมพิวเตอร์ช่วย ลินทาโร่มาดูนี่สิจ๊ะ มันไม่มีอะไรหรอกเป็นแค่กระดาษเปล่าหลอกให้มาเฉยๆอ้าวจารย์เดี๋ยวโบกหัวทิ่ม กลับได้เลยนะจ๊ะลินทาโร่ ให้ผมอยู่ช่วยต่อได้นะครับ ไม่เป็นไรแล้วจ้าตอนนี้งานสบายขึ้นเยอะ โอเคครับงั้นผมลินทาโร่ ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือกันเสมอมานะ มีปัญหาอะไรโทรเรียกผมได้ทุกเวลาเลยนะครับผมจะรอดูผลงาน รอชมได้เลย ป้ายหน้าสะพานควาย สะพานควาย ดึกป่านนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้แถวนี้มีคนขับรถหรูแบบนี้ด้วยเหรอ เอ๊ะนั่นมัน ชุดนักเรียนโรงเรียนเรานี่ ผมทองทองดูยังไงก็คุณโอโตซากิชัดๆดูเหมือนเราสองคนจะกลับบ้านพร้อมกันไม่ยักกันรู้แฮะ ว่าเธอก็อยู่แถวนี้ด้วย เอาเป็นว่าเราอย่าเข้าไปยุ่งดีกว่าเดี๋ยวเราเผลอไปทักแล้วมีคนถ่ายรูปขึ้นมาเธอจะซวยเอาต่างคนต่างอยู่แล้วกัน เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยระวัง เป็นอะไรหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะแต่ผมจำเป็นต้องอุ้มคุณไว้ ชิโดะ คุง เอ๊ะ เมื่อกี้เธอเรียกชื่อเราเหรอ <coughs> บังเอิญจังนะครับเป็นอะไรหรือเปล่าทำเอาผมตกใจแทบแย่ นี่เป็นอะไรไปให้ผมเรียกรถพยาบาลไหม ฉันหิวอ่ะ อีหยังวะ ตอนที่2กินจนอิ่มแล้วยิ้มขอบคุณ เมื่อกี้เธอบอกว่าหิวงั้นเหรอ ไอเด็กนี่อุตส่าห์เป็นห่วงกินขี้ฝุ่นไปซะ ฝุ่นไม่อร่อยเลยคนใจร้าย ขอโทษขอโทษแต่ผมเป็นห่วงเธอจริงๆนะ เอาล่ะในเมื่อเธอไม่เป็นอะไรก็ดี แต่ถามจริงอดอยากมาจากไหนเนี่ยแค่ยืนยังไม่ไหว ไม่คิดเลยนะว่าชิโดะคุงพูดแบบนี้ก็เป็นด้วย เรื่องนั้นช่างมันเหอะ ว่าแต่ทำไมถึงหิวขนาดนี้ การฝึกวันนี้มันหนักไปหน่อยนะมีทั้งฝึกร้องทั้งสัมภาษณ์ตารางแน่นเต็มไปหมด ฉันเลยไม่มีเวลาทานอะไรเลย ไม่แปลกนะเพราะเธอเป็นถึงไอดอลที่ดังที่สุดในญี่ปุ่น งั้นเราไปหาอะไรกินก่อนละกัน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นผัวเมียทะเลาะกันเหรอ ใครมี iPhone มาถ่ายลง TikTok เร็ว ดูเหมือนไทยมุง เฮ้ย ญี่ปุ่นมุงจะเยอะแล้ว รีบออกไปจากตรงนี้ ก่อนคนจะรู้ว่าแม่นี่เป็นไอดอลดีกว่า ยังไงเธอก็เป็นเพื่อนร่วมห้องของเรา เราคงทิ้งเธอไม่ได้หรอก นี่ ถ้าเธออิ่มแล้วเธอจะมีแรงใช่ไหม ช่วยไม่ได้นะ ฮึบ ถึงจะไม่ชอบก็อดทนไปก่อนนะ ขึ้นมาเลย มาที่ห้องผม เดี๋ยวผมทำอาหารให้ทาน หรือถ้าไม่ชอบเดี๋ยวผมไปปล่อยร้านอาหารใกล้ๆนี่ก็ได้ ว่าไง จะเอาแบบไหน ของฟรีใครไม่ชอบ อาหารของชิโดคุง น่าสนใจจัง โอเค ว้าว ความรู้สึกนุ่มๆแบบนี้มัน ไม่ได้ไม่ได้ มีสมาธิหน่อยชิโด ในตู้เย็นมีหมูที่จะหมดอายุพอดี ไม่ว่าอะไรเนาะ ขอให้อร่อยเป็นพอ งั้นลุยกันเลย ชิโดเดลิเวอรี่ ได้ทีเอาใหญ่เลยนะเด็กคนนี้ เธออยู่คนเดียวเหรอ ใช่ เรื่องมันเศร้าขอเล่าเข้มๆ ฮึบ ลงไป เฮ้ย ถอดรองเท้าด้วยดิ มา เดี๋ยวผมถอดให้ ขอบคุณนะ หมดแรง เดี๋ยวเปิดช่อง HCG TV ดูรอไปก่อนนะ นี่ ผมคิดว่าผมจะทำหมูแหละ อยากกินเมนูอะไรไหม งั้น ลาบหมูไข่ดาวไม่สุกละกัน เอ้ เมนูน่ากินดีนะ ฉันชอบกินมาตั้งแต่เด็กละ งั้นรอข้าวสุกด้วยนะ โอเค รู้ไหม ลาบที่ดีต้องใส่กะหล่ำปี น้ำปลาต้องใช้ปลาวาฬจากคาบสมุทรเบงกอลเท่านั้น กระทะต้องหินออบซิเดียนจากภูเขาไฟฟูจิ ถึงจะผัดเข้าเนื้อ เธอนี่ทำอาหารเก่งจังเลยนะ เรียบร้อย อะไรกัน หอมจังเลย กอร์ดอนแรมซี่นี่ศิษย์ผมเลยนะ ชิมดูสิ ทานแล้วนะคะ หมูที่นุ่มเหมือนจะละลายในปาก ความอูมามิจากกะหล่ำปี กลิ่นหอมโชยจากน้ำปลาดี รสชาติแบบนี้ไม่เคยกินมาก่อน อร่อยจังเลย จริงเหรอ อร่อยที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลย มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วน้องสาว ถึงมันจะดูเวอร์ก็เถอะ แต่มันอร่อยจริงๆอ่ะ ขออีกจาน นี่กินหรือแดก เธอทำอาหารเองตลอดเลยเหรอ ใช่ ผมทำกินเองเสมอ ทำไมอ่ะ ประหยัดไง ผมต้องประหยัดค่ากินให้เยอะที่สุด เพื่อจะได้มีเงินใช้ชีวิตกับภรรยาในอนาคต ภรรยาเหรอ ใช่แล้ว เป้าหมายในชีวิตของผมคือการเป็นพ่อบ้าน ผมจะทำอาหารอร่อยๆและมีประโยชน์ ตอบแทนภรรยาของผมที่ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย เยี่ยมไปเลย เอ๊ะ เธอมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อจะทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จ มันเยี่ยมมากๆ นี่เธอประชดหรือเปล่า นี่ฉันพูดจริงๆนะ คนที่มีความฝันน่าชื่นชมออก งั้นเหรอ เรานึกว่าเธอจะล้อเรา ไม่คิดว่าเธอจะชมเราแทน เรามาพบกับมิเลสตากันนะครับ เป็นไงบ้างครับเพลงใหม่ ทรงอย่างแบด ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เธอจะรู้สึกแบบไหนกันที่เห็นตัวเองในทีวี นี่โอโตซากิ เป็นไอดอลน่ะ มันสนุกไหม สนุกสิ มันเป็นความฝันของฉันตั้งแต่เด็กเลยนะ เพราะงั้นฉันถึงทำงานอย่างหนักกว่าจะมาถึงตอนนี้ ยิ่งตอนเนี้ย ฉันต้องทำงานหนักกว่าเดิม และต้องคว้าทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต เพราะงั้นไม่ว่าความฝันเราจะแตกต่างกันยังไง แต่คนที่ทำงานหนักเพื่อไขว่คว้ามันมา มันน่ายกย่องจะตายไม่ใช่หรอ เพราะงั้นฉันถึงอยากสนับสนุนพวกเขา จบวันนี้ดูเหมือนเธอจะได้แฟนคลับเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะ เอ๊ะ เธอไม่ได้เป็นแฟนคลับฉันอยู่แล้วหรอ บอกตามตรง ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้นะ แต่ตอนเนี้ยอยากจะขอเปลี่ยนความคิดสักหน่อย ฉันก็เป็นแฟนคลับของเธอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นขออีกชามนะ ได้ที่ไหนเล่า เอ๊ะ ทำไมอะ คิดสิคิด ถ้าไอดอลชื่อดังถูกพบอยู่กับผู้ชาย มันจะเป็นข่าวใหญ่เอานะสิ เธอไม่ใช่นักเรียนม.ปลายธรรมดาธรรมดานะ อ๋อใช่ มันก็จริงนะ ถ้ามันเกิดขึ้น ผมก็กลายเป็นตัวการที่ทำให้เธอเสียชื่อเสียงนะสิ แล้วชีวิตผมจะอยู่ยังไง พาดหัวข่าว ใครกัน ไอเด็กนี่มันเป็นใคร มาใกล้ชิดกับไอดอลของคนทั้งประเทศ ไม่เป็นไร เลทนได้ แล้วจะทำหน้าเศร้าเพื่อ ขอร้องเธอ อย่าให้มันลำบากไปกว่านี้เลย พวกเราทำเป็นไม่รู้จักกันมันจะดีกว่า ดึกแล้วนะ มา เดี๋ยวผมไปส่งบ้าน เอ๊ะ เอที่หน้า ทำเป็นงงอะไรฮะ อย่าบอกนะ ว่าเธอคิดจะค้างที่นี่ ถูกต้องนะคะ อีหยังวะ ตอนที่3ไม่มีสิ่งไหนสุขใจเท่ามีตัง ไอดอลมานอนค้างบ้านผู้ชาย มันเรื่องใหญ่เลยนะ ผมก็เตือนแล้วไม่ใช่เหรอ ผมรู้นะว่าเธอเหนื่อย แต่กลับบ้านไปก่อนเถอะ เถียงไม่ออกเลยแฮะ ขอโทษทีนะ ฉันจะทำตามที่บอกแล้วกัน เยี่ยม ทำไมเราต้องมาสอนไอดอลด้วยล่ะเนี่ย ไม่สิ เธอเป็นไอดอลภาษาอะไร ไม่รู้จักระมัดระวังตัวเลย เอาล่ะ ผมเรียกแท็กซี่ให้แล้ว ลืมเรื่องวันนี้และเรื่องของผมไปซะ ต่อไปเนี้ยเราไม่รู้จักกัน เป็นแค่เพื่อนร่วมห้อง แต่ยังไงก็เถอะ ที่เธอบอกผมว่าทำอาหารอร่อยอ่ะ ผมดีใจมาก มันทำให้ผมมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ขอบคุณนะครับ ฉันก็ดีใจที่ชิโดะคุงใจดีกับฉันเหมือนกัน เพราะงั้น แทนที่จะเป็นแค่เพื่อนร่วมห้อง อย่างน้อยฉันขออนุญาตเป็นเพื่อนสนิทเธอ จะได้ไหมคะ ผู้ชายที่ไหนมันจะปฏิเสธลงกัน มา ยังไงเราก็อยู่ห้องเดียวกันอยู่แล้ว คงไม่มีปัญหาอะไร ดีจัง เป็นเพื่อนกับเรามันมีดีอะไรกัน งั้น ไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ เป็นวันที่เหนื่อยสุดๆ วันถัดมา โอโตซากิก็ยังทำตัวเหมือนปกติ แสดงว่าเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัย ผมไปเห็นใน YouTube ว่าเธอได้แสดงหนังอเวนเจอร์ด้วยเหรอ นั่นมันของปลอมค่ะ แบบนั้นก็ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงมาก นั่นแน่ จ้องเธอตาไม่กระพริบเลยนะ เมื่อวานฉันก็จ้องแบบนี้นี่ ใช่ แต่วันนี้สายตาที่จ้องของนายมันไม่เหมือนเมื่อวานนะ ไม่เห็นเคยจ้องฉันแบบนี้มั่งเลย ใช่ที่ไหนเราเฮ้ยคิดมากนะ นั่นสินะ ฉันอาจจะคิดมากไปเอง เจ้านี่ฉลาดต้องระวังอาจารย์ยูสุกิเรียกตัวน่ะ เห็นเธอบอกว่ากำหนดส่งวันนี้นี่ เหตุด่วนเหตุด่วนต้นฉบับผิดพลาดนิดหน่อยเลยต้องแก้ มาช่วยพี่ทีนะ เอ๊ะ น่าอิจฉาจังนะ ได้เป็นผู้ช่วยนักเขียนดัง นายพูดได้นี่ ไม่เคยเจอคนอดนอนจนเป็นซอมบี้ละสิ หลังเลิกเรียน ลินทาโร่ขอโทษนะ พี่เผลอวาดตัวละครที่ไม่ควรโผล่มา แถมวาดไปทั้งตอนเลย ผู้ช่วยก็กลับหมดแล้ว เพราะงั้นช่วยทีนะได้โปรด คนที่พึ่งได้ตอนนี้มีแต่ผมสินะ อย่าลืมขึ้นค่าแรงให้ผมด้วยล่ะ ได้จ้ะได้จ้ะโทษทีนะ อย่ามัวแต่ขอโทษครับ รีบมาช่วยกันเร็วเข้า จ้ะปวดแขนไปหมดแล้วโอ้ยวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิม ตัวอาจารย์ก็กลายเป็นซอมบี้อดนอนไปแล้ว5 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย โอ้มาม่าชาเขียวก่อนนอนก็พอแล้วมั้ง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เอ๊ะ คนน่าสงสัย ไม่ใช่ละ นี่ มาทำอะไรที่นี่ ฉันมารอชิโดะคุงไง โอ้ยหัวจะปวด ผมบอกแล้วไงว่าอย่ามาที่นี่อีก แต่ฉันมีเรื่องอยากให้ช่วยนะ เธอมารอที่นี่ทั้งวันเลยเหรอ อือน่ารักแฮะ เหมือนลูกหมาน้อย เอาไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหมเนี่ย เอาละ อย่างน้อยเข้ามาบ้านก่อน แล้วเล่าให้ฟังทีนะว่ามีอะไร ขอบคุณนะจ๊ะ ขอหวานๆหน่อยนะจ๊ะ โอเค น้ำปลาร้าใส่น้ำตาลกับนมเยอะๆ พร้อมเสิร์ฟครับแซ่บนัวอีหลีวู้ว่าไงครับ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจเหรอ ฉันน่ะนะ มานั่งคิดทบทวนแล้ว ฉันอยากทานอาหารที่ชิโดะคุงทำอีกครั้ง เอ๊ะ ผมบอกไปแล้วนี่ว่าไม่ได้ แต่ฉันติดใจจนลืมไม่ลงเลย อาหารที่ฉันทานตอนกลางวันและที่ทำงาน อร่อยเทียบอาหารของเธอไม่ติดเลยอ๋ออย่าเพิ่งเหลิงไปชิโดะ เธอต้องเข้าใจด้วยนะ ว่าถ้าคนอื่นเห็นเราอยู่ด้วยกัน มันจะกระทบต่ออาชีพของเธอได้ แล้วอีกอย่าง ค่าอาหารมันก็ต้องเพิ่มเป็น2 เท่าใช่ไหมล่ะ ผมไม่ได้อยากจะดูขี้งกหรอกนะ แต่ว่าผมไม่อยากใช้เงินเก็บจนหมด ถ้าอนาคตผมไม่ได้แต่งงาน เงินพวกนี้มันจะได้ช่วยในการดำรงชีวิตผมได้ กังวลแค่นี้เองเหรอ เอานี่ ฉันจะจ่ายให้เธอ300,000ทุกเดือนเป็นค่าแรง และจะจ่ายค่าอาหารเราสองคนต่างหาก เพราะงั้นได้โปรดดูแลฉันด้วยนะคะ โอ้เงินมันช่างหอมหวาน ได้ไหมคะ สะดวกเริ่มงานวันไหนครับ มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหมรสชาติที่ต้องการ request ได้เลย ห้องเล็กๆของเชฟชิโดะพร้อมให้บริการ อะ <coughs> ผมรู้ว่าเธอเป็นไอดอลที่มีชื่อเสียง แต่ใช้เงินเกินตัวไปก็ไม่ดีรู้ไหม ปีนี้ฉันมีงานโฆษณา5 งาน เพลงใหม่ก็กำลังนิยม แถมมีคอนเสิร์ตทัวร์อีสานด้วย เพราะงั้นเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ เรารู้เลยว่าเธอไม่ได้ล้อเล่น เธอทำงานทั้งปีอาจมากกว่าเราหาทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ ถ้ายังไม่พอ เดี๋ยวฉันเพิ่มเป็น500,000ได้นะ ปกติฉันก็ไม่ค่อยได้ใช้ตังค์อยู่แล้ว เฮ้ยแม่คุณพอแล้ว โอเค ผมตกลงรับงานนี้แล้วกัน จริงเหรอ ว้าวมือของเธอทั้งนุ่มทั้งหอม เฮ้ยใจเย็นชิโดะ ยิ่งผมมีเงินเยอะๆ ชีวิตของผมก็จะได้สบาย และผมดีใจที่เธอตีค่าฝีมือของผมถึง300,000ที่จริงฉันอยากให้มากกว่านี้ แต่ถ้าชิโดะคุงพอใจเท่านี้ก็โอเค แค่นี้ผมก็ใช้ไม่หมดแล้วใจเย็น แต่สัญญากับผมไว้อย่างหนึ่ง ถ้ามาห้องเนี้ย พยายามอย่าให้คนอื่นเห็นเข้าใจไหม จ้า ฉันยังอยากเป็นไอดอลอยู่ งั้นชิโดะคุง เรามาเกี่ยวก้อยสัญญากันนะ ผมมองไม่ผิดจริงๆ ว่าเธอต้องเป็นคนแปลกๆ มุ่งมั่นทำทุกวิถีทาง ไม่สนใจใครหน้าไหน เพียงเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ถึงกับยอมจ่ายเงินเดือนละ300,000เพื่อให้เพื่อนร่วมห้องทำอาหารให้กิน ผมคิดว่า แม่นี่ต้องเพี้ยนอย่างแน่นอน แต่ผมก็คงไม่ต่างกันที่ตอบรับคำขอของเธอ เหมือนที่เขาบอกกันว่า นิสัยเหมือนกันเลยอยู่ด้วยกันได้สินะ ถ้างั้น วันนี้ขอแกงกะหรี่นะจ๊ะ จะกินเลยเหรอ ตอนที่ 4 แรงไหนจะสู้แรงเงิน ผมทำได้นะแกงกะหรี่อ่ะ แต่มันใช้เวลานานนะสิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันค้างที่นี่ได้ เดี๋ยว ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าให้ทำอาหารให้ฉันทานทุกวัน เพราะงั้น มันก็ต้องรวมอาหารเช้าด้วยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าฉันต้องเดินทางจากบ้านมานี่ มันจะทำให้ฉันนอนไม่พอ เพราะงั้นฉันอยู่ค้างที่นี่ดีกว่า เหตุผลดีนี่ แต่ไม่ได้ ทำไมอ่ะ แค่เด็กหนุ่มสาวม.ปลาย2 คนค้างคืนด้วยกันมันก็แย่พอแล้ว นี่เธอยังเป็นไอดอลอีกนะ งั้นฉันจะเปลี่ยนเป็น500,000 เยน แล้วฉันก็จะระมัดระวังตัวมากขึ้น 500,000 โรงเรียนเก่าถึงกับขนานนามเราว่าชิโดะผู้ซื่อตรงเชียวนะ
500,000 500,000 500,000
จะกี่แสนก็ไม่ได้แอมเราหรอก
500,000
มา เราทำดีมาตลอดอยู่แล้ว ฝืนกฎสักวันไม่เป็นไรหรอกเนอะ โทษทีนะตัวเรา แต่แรงใจไหน มันจะสู้แรงเงิน แค่คิดว่าโลกนี้มีเชฟที่ได้เงินเดือนถึง500,000 เยน มือเราก็สั่นแล้ว แต่ข้อดีคือ จะปูอลาสก้าหรือคะน้าอันดามัน เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายแล้ว นี่คือมันฝรั่งพันธุ์ดีที่เราซื้อมา มันเป็นมันฝรั่งจากฮอกไกโด คิตะเมซาเมะ ต้มซุปอย่างหรูหราสไตล์ญี่ปุ่นด้วยโชยุและดาชิ แล้วที่สำคัญ ส่วนผสมลับของเรา ซอสยากินิคุ สุกกำลังดีเลย เสร็จแล้ว โอโตซากิล้างท้องรอได้เลย ว้าว นี่แหละที่รอมานาน ผมทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่น หวังว่าจะถูกปากเธอนะ จะทานแล้วนะคะ ฮึมฮึม เนื้อปูอลาสก้าแทบละลายในปากคะน้าอันดามันกรุบกรอบ มันฝรั่งฮอกไกโดหวานหอม อร่อยจัง อร่อยจริงๆนะเนี่ย มือหยุดไม่อยู่แล้ว ดูดีใจจริงๆนะเธอน่ะ เวลาทานตาเธอดูเปล่งประกายเลย เธอคงจะชมจากใจจริง ดูเหมือนผมจะทำไว้เยอะพอสมควรเลยนะ จะเก็บไว้กินมื้ออื่นก็ได้ อีกจาน เฮ้ย ผ่านไป2ช่องหมดแล้วเหรอ ถามจริง ท้องเล็กๆแบบนั้นเก็บอาหารขนาดนี้ได้ไงอะ พวกเราอ่ะฝึกหนักเลยต้องใช้พลังงานมากนะ กินแค่นี้เอาไม่อยู่หรอก อ๋อ งั้นเหรอ ดีนะที่เราทำมาเยอะ ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ นี่ ผมถามจริงๆนะ ทำไมถึงอยากทานอาหารแบบคนธรรมดากัน ผมไม่ได้อยากจะประชดประชันอะไร แต่ถ้าเธอขอ พวกเขาน่าจะทำอาหารหรูๆที่ดีกว่านี้ให้เธอทานนะ แล้วลองคิดดูนะ มีคนมาจ้างคุณ500,000แค่ให้ทำอาหารกับให้ที่พัก ดูยังไงยังไงมันก็เหมือนหลอกลวงชัดๆ ผมก็เลยรู้สึกสงสัย ฉัน ไม่ได้ทานอาหารทำเองแบบนี้มานานมากแล้วนะ ครอบครัวของฉันออกจะมีฐานะ แต่มันทำให้พ่อแม่ของฉันยุ่ง จนไม่ค่อยอยู่บ้าน เพราะงั้นอาหารที่ฉันทานจะมาจากแม่บ้านที่เตรียมไว้ให้ แต่แม้อาหารจะอร่อยเพียงใด ฉันกลับไม่ได้รู้สึกถึงความอบอุ่นจากอาหารเหล่านั้นเลย อย่างนี้นี่เอง ตัวเธอก็คงคล้ายๆเราสินะ ข้าวของชิโดะคุง นั้นอบอุ่นกว่าข้าวที่ไหนๆ มันทำให้ฉันดีใจมาก และฉันมั่นใจว่า จะไม่มีทางลืมรสชาตินี้อย่างแน่นอน มันก็ข้าวธรรมดาธรรมดาเองนะ ตอนที่5ไร้เงิน ไร้งาน ถึงเวลาอาบน้ำแล้ว อ้อเดี๋ยวผมต้มน้ำให้ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ว่าผมมีแค่แชมพูผู้ชาย โอเคไหมอะ ไม่มีปัญหา ฉันเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เซตนอนบ้านเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค แล้วเสื้อผ้าล่ะครับ ได้เตรียมมาไหม ยิ่งไม่มีปัญหาใหญ่ เดี๋ยวฉันยืมเสื้อนายเอา ของผมเนี่ยนะ ถ้าเป็นเสื้อชิโดะคุง คงจะตัวใหญ่ พอจะใส่เป็นชุดเดรสได้เลย เดรสเหรอ ฉันไม่ชอบใส่กางเกงเวลานอนน่ะ มันอึดอัด โว้โห แต่แบบนั้นมันก็เหมือนเวลาผู้หญิงใส่เสื้อของแฟนนอนนะดิ งั้นก็ได้ เธอนี่ชอบพูดให้ผู้ชายเข้าใจผิดบ่อยๆเลยใช่ไหม ผมได้ยินมาว่าพวกวงไอดอลชอบทำแบบนี้ เอ๊ะ มันคืออะไรหรอ นี่เธอ จะไร้เดียงสาเกินไปแล้ว เธอต้องระวังตัวไว้ด้วยนะ ถ้าเธอยังปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบนี้อีก มันจะเป็นอันตรายได้ ผู้ชายมันก็เหมือนสัตว์ร้ายนะรู้ไหม เอ๊ะ เธอก็เป็นสัตว์ร้ายเหมือนกันเหรอ ชิโดคุง ถึงผมเป็นแต่ผมจะทำร้ายคนที่จ้างผมทำไมล่ะครับ ผมต้องบริการทุกระดับประทับใจนะรู้ไหม ฟังดูเห็นแก่เงินจังนะ แต่ก็โล่งอกไปที ไม่มีเงินชีวิตมันก็ลำบากนะครับ ไม่แปลกที่เงินจะสำคัญ แต่ต้องเข้าใจว่าโลกนี้มีผู้ชายหลากหลายแบบ แล้วเธอก็มีค่ามากมายกว่าที่เธอคิดไว้ด้วย เพราะงั้นผมขอร้องดูแลตัวเองด้วย แค่เนี้ย เธอก็เด่นพอแล้ว แล้วเธอ ชอบหุ่นของฉันมะ เดี๋ยวผมขอดื่มน้ำก่อนนะ <coughs> พูดงี้อยากมีมวยใช่ไหม ก็เดี๋ยวนี้ทุกคนจ้องฉันด้วยสายตาแปลกๆตลอดเลย ฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่มันทำให้ฉันกลัวไปหมด ฉันแค่อยากให้ทุกคนชื่นชมในการร้องและเต้นของฉัน แค่นั้นเอง เธอคิดไม่ผิดหรอก ส่วนใหญ่เขาจ้องมองเธอด้วยสายตาหื่นกระหายทั้งนั้น เมื่อตอนโอโตซากิเข้าวงการใหม่ๆ หุ่นเธอยังผอมอยู่เลย มาตอนนี้เธอได้เติบโตขึ้นมาก <laughs> โตจริงๆ แน่นอนครับว่ารูปร่างหน้าตาก็สำคัญ ถ้าไม่มีเธอคงยากจะเข้าวงการนี้มาได้ แต่ผมไม่คิดว่ามันคือทั้งหมด ดูตอนเธอร้องเพลงสิ มันดูมหัศจรรย์มาก การร้องและเต้นของเธอ มันสะกดทุกสายตา ให้จ้องโดยไม่กระพริบได้ ทำให้รู้เลยว่าเธอต้องซ้อมหนักแค่ไหน ไหนจะเสน่ห์และความน่าดึงดูดของเธอ ทั้งหมดเอามาผสมรวมกัน มันเลยยิ่งทำให้เธอดูพิเศษไปอีกไงล่ะ แต่บางทีนะ ขอบคุณนะจ๊ะ มันเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียงอาบน้ำจากห้องนอนของผม ก็ใช่ดิ ผมอยู่คนเดียวมาตลอดนี่ จะเอาเสื้อตัวไหนดีนะ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี มา เอาตัวนี้ละกัน เอา นี่มันเสื้อคติประจำตัวเรานี่นา จะไม่มีวันทำงานเด็ดขาด ช่วยไม่ได้นะ ไม่มีตัวที่ดีกว่านี้แล้ว รีบเอาไปให้เธอแล้วรีบออกมาดีกว่า เปิดแล้วนะ ยาฮู อะ บทมันจะหลุดอ่ะ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ